สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ในวันนี้เราจะมาดูรถไฟกันที่บริเวณโค้งทางด้านทิศเหนือของสถานีรถไฟผาเสด็จนะฮะ ก็สำหรับในคลิปนี้ เป็นขบวนรถด่วนที่ เจ็ดสิบสอง อุบลราชธานีกรุงเทพ จะผ่านโค้งนะครับผม และเมื่อผ่านโค้งไปแล้วก็จะเข้าสู่สถานีรถไฟผาเสด็จนะฮะ ทางด้านซ้ายของพวกเราเนี่ยก็มีสำนักสงฆ์ที่สวยงามนะ แล้วก็มีโค้งรถไฟอยู่ด้านหน้า ตอนนี้เดี๋ยวขบวนรถนะก็อาจจะผ่านบริเวณโค้งนี้แล้วนะครับผม สำหรับตอนนี้นะขบวนรถเจ็ดสิบสองนะครับ เข้าโค้งมาแล้วครับ โอ้โหสวยงามครับผม หนึ่งสองห้าหนึ่งครับ โอ้โห อันนี้ขบวนรถก็กำลังเข้าสู่สถานีผาเสด็จนะ และที่สถานีผาเสด็จนะครับผมก็มีอีกหนึ่งขบวนจอดรอหลีกซึ่งก็คือขบวนรถด่วนที่เจ็ดสิบเอ็ด กรุงเทพอุบลราชธานีนะ วันนี้ขบวนเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองก็มาเจอกันที่ผาเสด็จนะ เดี๋ยวเราก็จะได้ดูอีกหนึ่งขบวนนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับขบวนรถด่วนที่เจ็ดสิบเอ็ด กำลังเร่งเครื่องนะครับออกจากสถานีผาเสด็จ มุมนี้ก็สวยงามนะเราเห็นเป็นลักษณะโค้งไปโค้งมานะครับผม ภูมิประเทศแห่งนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นภูเขานะฮะ แล้วก็เปลี่ยนมุมมองมาดูบรรยากาศโค้งๆ นะครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆเนี่ยมาที่ผาเสด็จเลยนะครับผม เรามาดูกันนะขบวนเจ็ดสิบเอ็ด ผ่านโค้งบริเวณนี้นะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพด้วยนะครับผม
มันขึ้นเขามาแล้ว
ตอนนี้ขบวนรถนะก็ค่อยๆสโลปขึ้นเขามาแล้วนะเดี๋ยวก็จะผ่านโค้งนะครับผม ก็ได้ดูรถไฟสองขบวนนะหลีกกันที่ผาเสด็จคลิปเดียวได้สองขบวนเลยนะ
รถมาอย่าเพิ่ง
สุดยอดครับด่วนอุบล โอ้โห เข้าโค้งครับผม โอ้เข้าโค้งอย่างสวยงามเลยนะครับขบวนด่วนเจ็ดสิบเอ็ด กรุงเทพอุบลราชธานีนะครับ นี่นะทางด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นสำนักสงฆ์ บรรยากาศร่มรื่นนะครับผม สำหรับตอนนี้นะก็จะมีรถจักรดีเซลผ่านนะ โค้งผาเสด็จนะผม โค้งเหนือผาเสด็จอ๋อ จี เอ นะครับลากอันตอมครับ อเมริกันลากฝรั่งเศสนะผมสุดยอดนะ โอ้โหสวยงามครับสวยงามครับโอ้โห อ่าสำหรับรถจักร จี เอ นะครับหมายเลขสี่ห้าสามห้าอ่าเปิดไฟมาสามดวงนะครับ อ่าเข้าโค้งสวยงามเลยนะครับผม อัลสตอมสี่หนึ่งศูนย์เจ็ด ก็เข้าสู่สถานีผาเสด็จนะครับผม แหมมุมนี้สวยงามจริงๆนะ ก็เห็นเป็นมุมโค้งสาดมาแต่ไกลนะครับผมแล้วก็ พอเราหันไปเนี่ยก็ยังเป็นโค้งอีกเนาะ รู้สึกว่า รถจะเข้ารางหลีกนะ เดี๋ยวน่าจะมีขบวนรถสินค้าที่สองหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับผมวิ่งผ่านสถานีผาเสด็จ เดี๋ยวเราก็จะมาชมกันต่อนะ ต่อไปนะครับเราก็จะมาดูขบวนรถสินค้าที่สองหนึ่งศูนย์หนึ่งซึ่งเป็นขบวนรถปูนนะ สำหรับขบวนนี้ก็มีต้นทางจากสถานีชุมทางบางซื่อปลายทางสถานีหินลับนะ วันนี้เป็นหัวรถจักรฮิตาชิด้วยนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ผ่านสถานีผาเสด็จมาแล้วนะ โอ้สวยงามครับเร่งเครื่องมาแล้วครับ ค่อยๆมาอย่างช้าๆ นิ่มๆนะ นะก็ตามสเต็ปตามสูตรเดิมนะเดี๋ยวผมก็จะถ่ายภาพนิ่งด้วยนะครับผม
ขึ้นไหวเปล่า
นะก็ตอนนี้ก็กำลังทำขบวนขึ้นเขานะโค้งตรงนี้ก็จะมีลักษณะลาดขึ้นเขา มาแล้วครับ สำหรับ จี เอ นะกับอันสตอมเมื่อสักครู่ก็จอดหลีกที่สถานีผาเสด็จนะ ก็เป็นหัวรถจักร ฮิตาชิหมายเลขสี่ห้าศูนย์เก้า พร้อมกับเสียงหวีดหวานๆนะ อ่าเปิด แอล อี ดี นะครับ สวยงามครับรถปูนครับรถปูนโอ้โหสุดยอดครับ ชมกันยาวๆเลยนะท่านผู้ชมครับ อ่าคันสุดท้ายนะครับ โอ้โห โอ้สวยงามจริงๆครับวันนี้เรามาดูรถปูนกันในบรรยากาศโค้งๆนะ อ่าแล้วก็มีฉากหลังเป็นภูเขาเป็นธรรมชาติ โอ้สวยงามจริงครับมุมนี้ วันนี้คุ้มค่ามากๆนะอ่าที่มาเลือกถ่ายมุมนี้นะครับผมซึ่งผมก็ยังไม่เคยมาถ่ายเลย สำหรับสถานีผาเสด็จเนี่ยผมก็เคยมีโอกาสนั่งรถผ่านมาแค่ครั้งเดียวนะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาถ่ายด้วยนะครับผม มุมสวยจริงๆนะพร้อมกับบรรยากาศธรรมชาติสวยงามฟินๆนะ มาแล้วครับ รถบรรทุกปูนนะครับ ขบวนหกศูนย์ห้าหินลับลำพูนนะ เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์เก้า โอ้โห ค่อยๆไหลลงเขานะแล้วก็ผ่านสถานีผาเสด็จนะ ก็เป็นขบวนรถบรรทุกปูนในเส้นทางสายเหนือนะ โห มาไวมากนะหกศูนย์ห้าหินลับลำพูน ยืนรอนี่มาแบบเกือบจะไม่รู้ตัวนะ ดีที่ได้ยินเสียงก่อน <laughs> โอเคนะครับก็สำหรับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาบ่ายโมงกว่าๆนะบรรยากาศก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ ก็สำหรับสภาพแวดล้อมของสถานีผาเสด็จเนี่ยก็เหมือนจะเป็นสถานีที่อยู่กลางเขานะ เพื่อนๆครับ และสำหรับคลิปนี้เราก็จะปิดท้ายด้วยขบวนรถสินค้านะเป็นขบวนรถบรรทุกเกลือขบวนที่ห้าเก้าแปด จากต้นทางบ้านกระโดนไปทางมาบตาพุธนะ สำหรับที่ผมจะถ่ายในคลิปนี้เป็นรถเที่ยวหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวขบวนรถก็จะผ่านโค้งผาเสด็จนะครับผม อตอนนี้ก็ เป็นโค้งที่ค่อยๆสโลปลงเขานะ ก็มาแล้วนะครับขบวนห้าเก้าแปดนะ บ้านกระโดนมาบตาพุธ เอาอันซ่อมครับโอ้โหเครื่องแคทด้วยครับสาดโค้งมาแล้ว หมายเลขสี่หนึ่งหนึ่งแปดนะครับผม โอ้โห สุดยอดครับ ก็สำหรับช่องจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับก็เพิ่งมีโอกาสได้ถ่ายรถบรรทุกเกลือเป็นครั้งแรกของช่อง YouTube นะ สุดยอดจริงนะวันนี้เราปิดท้ายได้สวยงามจริงนะ นี่นะก็ผ่านสถานีรถไฟผาเสด็จนะ มุ่งหน้าสู่ปลายทางมาบตาพุธนะครับผม สำหรับคลิปในวันนี้ที่บริเวณโค้งผาเสด็จ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะ ขอขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามและรับชมมาตลอดคลิปจนจบนะ ก็ถือได้ว่าเปลี่ยนบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมจากปกติเนี่ยก็ส่วนใหญ่ผมก็จะถ่ายที่กรุงเทพ วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศ ป่าเขาบ้าง <laughs> อาจจะได้ไม่จำเจนะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมนะครับผมยังไงก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปรถไฟนะครับก็ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์นะ วันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ